ไทยเป็นชาติที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน และมีอารยธรรมที่สืบทอดมาแต่โบราณ ได้รับอิทธิพลมาจากคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ในประเทศอินเดีย ซึ่งเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนพระนารายณ์อวตารลงมาสู่โลกมนุษย์ มีพญาครุฑเป็นพาหนะ และวานรเป็นบริวาร จึงปรากฏรูปพญาครุฑในสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทยอยู่เสมอ ดังปรากฏตราแผ่นดินของไทยคือตราพระราชลัญจกรพระครุฑพ่า ดังเช่นที่ปรากฏในการพระราชพิธีสำคัญ พระมหากษัตริย์จะทรงใช้ธงชัยราชกระบี่ยุทธและธงชัยพระครุฑพ่านำเสด็จในกองทัพอยู่เสมอ ซึ่งคำว่ากระบี่มาจากภาษาบาลีว่ากะปิที่แปลว่าวานร ส่วนคำว่าผ้ามาจากภาษาบาลีว่าพาหนะนั่นเอง ราชกระบี่ยุทธและพระครุฑพ่านั้น หมายถึงแผ่นโลหะรูปวานรทรงเครื่องและรูปครุฑ ซึ่งทั้งสองเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในธงชัยสมัยโบราณสำหรับพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินทัพและอัญเชิญไปในพระราชพิธีต่างๆ ธงชัยราชกระบี่ยุทธและธงชัยพระครุฑพ่ามีขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งมี2ชุด ลักษณะเป็นธงสามชาย ขนาดเล็ก1คู่ และขนาดใหญ่1คู่ ที่คันธงมีโลหะปิดทองเป็นรูปกระบี่และรูปครุฑยุทธนาคเป็นเครื่องประกอบอยู่ด้วยเช่นกัน จึงเรียกว่าธงชัยราชกระบี่ยุทธพระครุฑพ่าใหญ่ และธงชัยราชกระบี่ยุทธพระครุฑพ่าน้อย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสมโภชพระปฐมเจดีย์และพระราชมณเฑียร ณ พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2453 มีราษฎรขุดได้แผ่นสำริดรูปกระบี่1รูป และครุฑ1รูป เจ้าพระยาศรีวิชัยชนินชมสุนทราชุนเมื่อยังเป็นพระยาสุนทรบุรีสมุหเทศาภิบาลมณฑลนครชัยศรีได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเพิ่มขึ้น จากธงชัยราชกระบี่ยุทธพระครุฑพ่าใหญ่ที่มีมาแต่เดิม โดยธงชัยราชกระบี่ยุทธมีรูปวานรทรงเครื่องปักไหมสีขาวบนผืนผ้าสีแดง ส่วนธงชัยพระครุฑพ่ามีรูปครุฑปักไหมสีแดงบนผืนผ้าสีเหลืองขนาด30 เซนติเมตรเท่ากัน คันธงทำจากไม้ชัยพฤกษ์ยอดหอกคร่ำทองกาบธงผูกหางนกยูงสอดลงในแผ่นสำริดโบราณ โดยตลอดรัชกาลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญธงนำเสด็จในกระบวนราบราชองครักษ์ทหารบกเชิญธงราชกระบี่ยุทธทางขวาราชองครักษ์ทหารเรือเชิญธงพระครุฑพ่าน้อยทางซ้าย ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกระทรวงวังได้กราบบังคมทูลถึงระเบียบการเชิญธงในสมัยโบราณตามที่ปรากฏอยู่ในโคลงพระราชพิธีทวาทศมาสมาใช้ในระเบียบการเชิญธง จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปรับเปลี่ยนโดยเชิญธงพระราชกระบี่ยุทธอยู่ทางซ้ายและธงพระครุฑพ่าอยู่ทางขวาตามโบราณราชประเพณี กระทรวงวังจึงถือเป็นหลักปฏิบัติสืบมา และเรียกว่าธงชัยราชกระบี่ยุทธและธงชัยพระครุฑพ่าสืบต่อมาจนปัจจุบัน